เราสั่งซื้อต้นเก๊กฮวยขาวจากออนไลน์มาค่ะทุกคน แถมปุ๋ยมาให้ด้วยเสร็จสรรพเลยนะคะ มาพร้อมกับกระถางสีขาวเล็กๆใบนี้ค่ะ ซึ่งเรามองว่ามันเล็กเกินไป เราก็เลยอยากจะให้น้องเขาไปอยู่ในที่ที่กว้าง ก็เลยซื้อกระถางเบลล่ามาใหม่ให้น้องเขาด้วยนะคะ กระถางเบลล่าขนาด เก้า นิ้วใบนี้ค่ะ ที่จะช่วยให้เขาเจริญเติบโตได้ดี เพราะว่ามีถาดรองน้ำให้ด้วย ที่สำคัญสามารถเปิดระบายน้ำได้ ต้องบอกว่าเก๊กฮวยขาวเป็นต้นไม้ต้นแรกเลยนะคะ ที่เราสั่งซื้อจากออนไลน์มา เพราะว่าเราตั้งใจจะปลูกเพื่อเก็บดอกไว้ทำชาดอกเก๊กฮวยขาวดื่มเองค่ะ ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ ที่สำคัญปกติแล้วเราจะคุ้นเคยกับดอกเก๊กฮวยสีเหลือง แต่ว่าดอกเก๊กฮวยขาวเขามีสรรพคุณดีต่อร่างกายที่โดดเด่น มีฤทธิ์เย็น แก้กระหาย ระบายความร้อนได้ดี มีวิตามินซีสูง ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ แถมยังช่วยบำรุงสายตาได้ดีอีกด้วยค่ะ ไม่ค่อยจะเห็นจากทั่วๆไปสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยต้องลงทุนซื้อปลูกเอง รอชมผลผลิตดอกเก๊กฮวยขาวของเราได้เลยนะคะทุกคน ปลูกเองแบบนี้ดีต่อใจค่ะ